สวัสดีครับ GUMRALYOKฟาร์มนะครับผมคลิปประจำ เป็นคลิปวันที่8นะครับผมกุมภาพันธ์2568นะครับผม มาเร่ง ล็อกไก่เพิ่มอีก5ล็อกนะครับผม ทำเอง ค่อยๆทำนะครับผมค่อยๆทำเอง ว่างจากงานหน้าร้านนะครับผมก็มาค่อยๆทำงานหน้าร้านก็ยังไม่ว่างหรอก <laughs> มีเครื่องอยู่ 2-3 เครื่องยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เช็คให้ลูกค้านะ เอามาทิ้งไว้นานหลายวันแล้วมัวแต่มา เร่งล็อกไก่มาเร่งเล้าไก่มาเร่งล็อกไก่นะครับผมเพิ่มอีก5ล็อก เชื่อมทำเองนะเชื่อมทำเอง ซื้อเหล็กมาแล้วก็มาทำเอง เอาไว้ขังพ่อไก่นะขังพ่อไก่ขังแม่ไก่ เจ้าเขียว <laughs> เจ้าแสน มัน เอาแยกมาขังนะแยกมาขังต่างหากเพราะว่า ขังกับแม่ไก่แล้วเขาน้ำเชื้อเขาน้อยเขาไม่ค่อยทับให้ช่วงนี้น้ำเชื้อน้อยมาก เจ้าแสนนะน้ำเชื้อน้อยมากเลย เลยต้องจับมาขังแยกไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวบำรุงเนาะเดี๋ยวค่อยบำรุงเขา เจ้าแสน วางจากหน้าร้านมีหน้าร้านนะผมเปิดร้าน มีเครื่องลูกค้ามา ทิ้งไว้อยู่ 2-3 เครื่องยังไม่ได้ทำให้ลูกค้านะมัวแต่มาเร่งเล้าไก่นะครับผม เร่งเล้าไก่เจ้าลีโอ <laughs> เจ้าลีโอ เจ้าลีโอลูกยังไม่ผ่านนะลูกยังไม่ผ่าน กระดูกคอยังไม่ได้นะกระดูกคอห่าง กระดูกคอห่างเกินเดี๋ยวต้องคัดตัวที่มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ไปพัฒนาต่อลูกเจ้าลีโอ อันนั้นเจ้า EQ ซัง EQ ซัง อันนี้เสือเตี้ยเสือเตี้ยยังไม่มีลูกเลย <laughs> ยังไม่เห็นแววลูกเลยเนี่ยผมยังไม่เห็นแววลูกเลยลูกเขาโดนกระทบตาก่อนเนี่ยลูกเขา ปล่อยไป นาทีกว่าๆเช็คครั้งแรกปล่อยไปนาทีกว่าๆนะโดนกระทบตาฝั่งซ้ายนะผม รอยดีรอย28เนี่ยช่วงดีมากเลย ก็ดูดีโครงสร้างดีนะครับผมแบบดี เห็น พี่ทางบุรีรัมย์นะครับผมพี่ทางบุรีรัมย์อยากได้ไปทำพ่อพันธุ์ เอาตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่สวยเนี่ยสวยมากเลยเป็นแจ้นะเป็นแจ้ลูกเจ้า เสือเตี้ยนู้นเสือเตี้ยนะครับผมเป็นสายเรื่องเงินล้าน สายคีรี9 ล้านนู้นพ่อเขาแข้งดีมาก อันนี้ผสมกับแม่ขันคู่เกิดแม่เดือย ตาเขายังไม่บอดนะครับแต่ว่าเขาเป็น ก็โดนกระทบแล้วก็มีฝ้าดำๆอยู่ตรงตาเขานะครับผมตาเขาเป็นฝ้า เป็นฟาง ข้างซ้ายนะครับข้างซ้าย เผื่อพี่เขาอยากได้ไปทำสาย เห็นพี่ทางบุรีรัมย์นั้นก็โทรมา บอกว่ามีงบ 1,000 นะ <laughs> มีงบ 1,000 เอาตัวนี้เปล่าเอาตัวนี้ไป เอาไปทำสายหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบก็ทักมานะครับถ้าชอบก็โทรมา รอยดี28ก็ดูดีเดือยใหญ่เบิ่มเลย เดือยใหญ่นะครับเดือยใหญ่มาก อันนั้นก็ไก่ลาย ปีกช่องปีกช่อง เขาหลุดถ่ายนะหลุดถ่าย ก็หลุดถ่ายตอนนี้เขาหลุดถ่าย ตอนนั้นยังไม่เห็นแววหรอกเขา ป่วย ก็เลยปล่อยยาวเลยปล่อยยาวเป็นหลุด กำลังถ่ายขน <laughs> อันนี้ก็พ่อพันธุ์อันนั้นก็ พ่อไก่ของพวกกันมารักษาหน้าซีด จะแดงใหญ่ก็มาขังแยกนะ แดงใหญ่นู่นแดงใหญ่ ตัวเมียเขาจะกินขนนะครับผมก็เลยเอามาขังแยกไว้ก่อน ตัวเมียกินขน อันนั้นก็รอยเล็ก รอยเล็กรอยเล็กเนี่ยพ่อเดียวกันแต่ตัวนี้แหละแต่เป็นแม่ค่อม แต่รอยเล็กโลกว่า ถึง2 โลหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม พี่น้องเขาแหละพ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่ แต่น่าจะรอยเล็กอันนี้จะรอยโต รอย28อันนั้นแข้งดีมากเลยตัวเล็กๆอ่ะ เพิ่มอีก5 ล็อก โอ้ จะพาเดินดูแม่ไก่นะ เดินพาเดินดูลูกไก่นะลูกไก่ แม่ไก่ลูกไก่ อันนี้ก็ปล่อยฝูง <laughs> ปล่อยฝูงก็ไม่ไปไหนเลยเดินเข้ามาแต่ในล็อก เปิดประตูฝั่งนู้นทิ้งไว้แล้วเขาเดินเข้ามาเขาหลบแดดเดินเข้ามาก็ปล่อยให้เขาเดินเข้ามา <laughs> ลูกเจ้าแสนนะครับลูกเจ้าแสนเหลือว่าลูกเจ้าแสนเข้าล็อกแล้ว ตอนนี้ผมก็เปิดแบ่งไปตัวละ เคยเปิดแบ่งไปตัวละ 2,500 ไม่มีคนปิดนะไม่มีคนปิด ก็จับเข้าล็อกนะจับเข้าล็อก คู่เกิดเก่ง คู่เกิดแข้งดี คู่เกิดครับตัวผู้4ตัวแบ่งไปหมดแล้ว แบ่งไปหมดแล้วเหลือตัวผู้กับผมตัวหนึ่งตัวเหลือเลือก <laughs> หลังค่อมๆ <laughs> เหลือเลือก กำลังทำเนื้อทำตัวนะครับผม หลังเขาโก่งๆค่อมๆนิดนึงตัวสมบูรณ์ลูกค้าแบ่งไปหมดแล้วนะครับผม แบ่งคู่ละ3ใบเทาไก่4เดือน ลูกเจ้าจอน พี่ FC ก็เรียกจอนแดง <laughs> จอนแดง ไก่เขามีจอนเนี่ย พ่อเขามีจอนไอ้ลูกไอ้แสนมงคล ก็เป็นสีแดง <laughs> FC เขาเรียกบักจอน บักจอนแดงบักจอนแดง ก็เลยเรียกตัง FC ไป <laughs> ชื่อที่ตั้งให้เลยไม่ได้เรียกเลยเรียกไอ้จอนแดง ลูกๆกำลังเป็นที่ต้องการมากไอ้จอนแดง ไอ้จอนแดงจอนแดง ลูก4 เดือนผมแบ่ง3ใบเทานะจอนแดง อันนี้เป็นลูกสาวแม่เดือย ลูกสาวแม่เดือย ผมขึ้นราคาเหมือนเดิมแล้วนะผมเคยลดราคาไป เคยแบ่งราคา5ใบเทาลดมา5ใบเทา ผมขอขึ้น10ใบเทาเหมือนเดิมนะลูกแม่เดือย เพราะว่าผมจะเริ่มคัดลูกแม่เดือยเข้าล็อกแล้วจะเอาแม่ ตัวไหนที่มันช้าๆออก จะเน้นลูกสาวแม่เดือยแล้วครับ จะเน้นลูกสาวแม่เดือยเข้าล็อกแล้ว แม่มะนาว แม่มะนาวก็ลูก ขายดีนะผมขายดี น้องเอาไปเลี้ยงเขาก็ขอแบ่ง เอาไปเลี้ยงประกวดเขาก็ขอแบ่งตัวละ10,000 20,000ลูกแม่มะนาวเนี่ยลูกแม่เนี่ยขยันเป็นไก่เป็นเหล่าที่ขยัน คู่เกิดแม่เดือยนะผมคู่เกิดแม่เดือย ขยันมาก แต่ว่าแม่นี่ผมจะแบ่งถูกหน่อย คู่ละ2ใบเทา4 เดือน เนี่ย2ใบเทา คราวนี้ได้ตัวผู้4ตัว2ตัวโทษทีนะผม คราวนี้ได้ตัวผู้2ตัว เนี่ยตัวผู้2ตัว <laughs> พร้อมแบ่งแล้วแต่ว่ารอให้หมด รอให้หมดหนาวก่อนนะครับผมรอให้หมดหนาวก่อน ถึงจะได้จัดส่งไก่ให้ เพราะว่า ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงไม่อยากจะเคลื่อนย้ายไก่นะครับผมเดี๋ยว ลูกไก่จะแพ้อากาศ ลูกแม่มะนาว นี่แม่มะนาวคู่เกิดแม่เดือยนะครับผมคู่เกิดแม่เดือย โอ้ลูกสาวแดงใหญ่ ลูกสาวแดงใหญ่กับแม่เทา ลูกสาวแดงใหญ่กับแม่เทาสตาร์ดุมากเนี่ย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  <laughs> ลูกสาวแดงใหญ่กับแม่เทาสตาร์ เด็กๆเริ่มโตแล้วนะครับผมเริ่มโตแล้วพี่ๆที่จองไว้ก็เดี๋ยวผม เดี๋ยวรอหมดหนาวก่อนเดี๋ยวรอหมดหนาวก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมทยอยจัดส่งให้ ลูกแม่ เป็นลูกสาวเจ้าแดงใหญ่เป็นลูกสาวเจ้าแดงใหญ่ ลูกชายเจ้าแดงใหญ่ก็กำลัง ทำตัวอยู่ตัวนึงครับผมลูกชายเจ้าแดงใหญ่ ลูกชายเจ้าแดงใหญ่กับแม่เดือยทำ กำลังทำตัว ทำเนื้อทำตัวอยู่นะครับผมใกล้จะได้ออกแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิป ยังไม่ได้เอาคลิปลงเดี๋ยว รอประกวดเสร็จเนี่ยผมเดี๋ยวเอาคลิปมาแบ่ง มาลงแบ่ง แม่เทา แม่นี่ก็คู่เกิดเขา ประกวดกับพม่าประกวดกับไกวมาหมดแล้วนะครับผม <laughs> เก่งมากเลยชนะพม่า ไม่จมอันชนะก๋อยอันกันหน่อย แม่คู่เกิดแม่ คู่เกิดแม่เทา ลูกสาวแม่สา ไม่ใช่ ลูกสาวแม่คีรี คือลูกสาวแม่คีรีนะครับผมลูกสาวแม่คีรี แม่หวานเย็น แม่หวานเย็นก็ หลุดไปล่อ <laughs> ตัวเมีย หลุดไปทะเลาะกับตัวเมียข้างนอกหน้าด่างหมดเลย ลองอย่างแล้วเดี๋ยวผมจะทับเจ้า คอนปอนไว้นะครับผมคอนปอนเริ่มสมบูรณ์แล้ว คอนปอนจะทับแม่ หวานเย็นไว้นะครับผมแม่หวานเย็นไว้ แม่มะขาม นี่เป็นลูกแม่มะขาม ลูกสาวแม่มะขาม นี่เป็นลูกๆของแดงใหญ่ แดงใหญ่จะได้เข้าได้กับแม่มะขามกับแม่ เดือยนะครับผมแม่มะขามกับแม่เดือยเขาจะเข้ากันได้ ไปใส่แม่ตัวอื่นตัวเบลอตัวใหญ่เกิน <laughs> 3-4 โล ไม่มีคู่แน่นอน แต่เข้ากับแม่สองเหล่านี้เขาจะลอยกำลังดีนะครับผม2 2 8 2 7 2 8ลอยกำลังดี27 28 29 ลอยประมาณ กลางไม่ใช่ลอยกลางๆสิลอยมาตรฐานลอยโตนิดนึง ลูกแดงใหญ่ ลูกแดงใหญ่แม่มะขาม2ใบเทานะครับผม2ใบเทา4 เดือน2ใบเทา ลูกแดงใหญ่กับแม่มะขามนี่แม่มะขาม แม่มะขามเป็นมาล่อนะครับผมแม่มะขามเป็นมาล่อ เป็นล่อยาวล่อสั้นสลับยาว แม่มะขาม เลี้ยงพวกสายเหลี่ยมมาล่อต้องเข้าใจนะครับผมต้องเข้าใจไก่นะครับผมต้องใจเย็นๆต้องเข้าใจ ต้องค่อยๆค่อยๆปั้นค่อยๆเลี้ยงนะครับผม จะไปใจร้อนเหมือนไก่หน้าหงอนไม่ได้นะครับผมพวกมาล่อ พวกเหลี่ยมมาล่อนะครับพวกเหลี่ยมมาล่อ แม่นี่ก็มาล่อนะครับผม แม่นี่ล่อยาว <laughs> แม่นี่ล่อยาวล่อสั้นล่อยาวแต่ว่า เป็นลูกของใครเนาะจำไม่ได้แล้วมาจาก จำไม่ได้แล้วลิปโป้หรืออะไรนี่พ่อเขา ลูกสาว คู่เกิดก็ดีมากเลย แม่เนี่ย คู่เกิดก็เป็นแจ้ ลูกเขาก็ได้เช็คไปแล้วแหละเนี่ยแข้งดีมากเลยเป็นมาล่อ เป็นล่อยาว เป็นล่อสั้นสลับยาวนะวิ่งยาวๆ อย่างนี้หล่อ เป็นลูกเจ้าแสนพ้นทำไมซึมๆหลก เดี๋ยวเอายาเขียวไปโผล่มาป้อน ตัวไหนมันซึมๆ เป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนอาหารนะครับผมไก่เขาจะปรับสภาพ เปลี่ยนจากโปรตีน21มาเป็น14นะครับ เพราะลูกไก่เขาเริ่มโตแล้วเดี๋ยวขาเขาจะอ่อนนะครับผมให้โปรตีนสูงเกินไป ตัวนี้ซึมแล้วเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงนะ ขนาดคนยังจะแย่เลยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหนาวอีกแล้วเนี่ย นี่ซึมเดี๋ยวเอายามาป้อนนะครับต้องรีบให้ยา ปล่อยไว้นานๆเดี๋ยว รักษายาก แม่เดือย4 เดือนผมแบ่ง3ใบเทานะครับผมแม่เดือย4 เดือนผมแบ่ง3ใบเทา ใครชอบแนวทางก็ ติดต่อมาได้นะครับผม ใครว่าแพงก็ผ่านนะครับผมจะเน้นแม่เดือยแล้วนะผมเน้น เอาแม่เดือยเข้าล็อกแล้วเอาลูกๆแม่เดือยเข้าล็อกแล้วนะครับผม แม่ไหนที่ กึ่งๆ <laughs> แม่ไหนกึ่งๆผมก็จะเอาออก เพราะว่าลูกแม่เดือยจะน่าจะมีผลงานสุดเยอะสุดนะครับผม แม่เดือยผมแบ่งน้องมานะผมไม่ใช่ลูกเพาะนะแม่เดือยผมแบ่งน้องมา โทษที ไปเห็นลูกเขาประกวดนะผมไปเห็นลูกเขาประกวด เก่งมากนะผมเก่งมากเลย ไม่จมอันกันหน่อย ผมก็เลยตามไปเอาแม่มันมาแต่ลูกเขาไม่แบ่ง ลูกมันเขาไม่แบ่งเขาแบ่งมีคนให้20,000เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวไม่ปล่อย <laughs> ลูกไอ้นางเนี้ย ตัวที่มันตัวเก่งมันนั่นนะ เขา เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวไม่ปล่อยมันเสียดาย <laughs> อย่างว่าแหละไก่เก่ง ใครๆก็หานะใครๆก็หา ไปโทษน้องเขาไม่ได้นะมันเป็นสิทธิ์ของน้องเขานะครับผมเขาจะแบ่งไม่แบ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันไม่ใช่ความผิดนะมันไม่ใช่ความผิด <laughs> ผมก็เลยเอาเฉพาะแม่มันมาแม่เขาให้มา เขาแบ่งให้มา มีคนให้100,000ผมยังไม่แบ่งเลยนะแม่เดือยเนี่ยผมเอาแต่ว่าลูกเขาผมแบ่งลูกเขา10 ใบเทา ตอนแรกผมลดให้5 ใบเทา5 ใบเทาเนี่ยผมขอขึ้นแล้วนะผมขอขึ้นเป็น10 ใบเทาแล้ว ขอขึ้นเป็น10 ใบเทาเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิม ลูกแม่เดือยกับแดงใหญ่กับ สายไอ้แสนมงคลนะผมเจ้าจอน แม่ไหนก็ได้เอาลูก ผมใส่ลองแล้วนะผมลองกับเจ้า แดงใหญ่ก็ได้หรือว่าเจ้าแสนมงคลเจ้าจอนก็ได้นะผมแม่นี้ลองแล้ว ใช้ได้นะครับผม ก็คือใครมีพ่อไก่ เก่งๆนะผมว่ามาใส่แม่นี้นี่ได้เล่นเลย มัน ตามความคิดผมนะครับตามความชอบผมนะบางคนอาจจะคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับผมคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ผมว่า ผมชอบสไตล์นี้แหละ ข้องหนึ่งมันอาจจะไม่เก่งทุกตัวนะครับผมข้องหนึ่งมันจะไม่เก่งทุกตัวต้องบอกไว้ก่อน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เก่งมันจะน้อยกว่า เปอร์เซ็นต์เก่งเปอร์เซ็นต์เก่งมันจะเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เก่งนะครับผม แต่ว่าถ้าข้องหนึ่งมันจะไม่เก่งทุกตัวต้องบอกต้องแจ้งไว้ก่อน3 ใบเทานะครับผม4 เดือน3 ใบเทา ถ้าตัวที่พร้อมผสมแล้วก็10 ใบเทานะครับ10 ใบเทา รับประกัน ผมรับประกันคืนเงินนะผมรับประกันคืนเงินถ้าใครไม่ชอบ เอาไปแล้วไม่ชอบผมซื้อคืนแต่ว่าต้องเอามาคืนแบบสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ใช่มาแบบหน้าซีดขนกรอบมา <laughs> พ่อแม่นี่ผมชอบมากเดี๋ยวผมจะเอาลูกๆเขาเข้า ถ้าใครว่าแพงก็ผ่านได้นะครับผมถ้าใครไปก็ผ่าน ถ้าใครว่ามันราคามันแรงไปก็ผ่านดูเป็นความรู้ไปนะครับผม มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะมันไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วแต่ความชอบนะผม คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับผม แม่ ที่เรียกว่าแม่เดือยเขาว่าแข้งเขามีเดือยนะผมที่เรียกว่าแม่เดือยนั่นนะดูแข้ง <laughs> ใช้ต่ออย่างเดียวแม่ลูกแม่เนี่ย ผสมกับ เจ้าแดงใหญ่โอ้โห สุดจัด ยิ่งไปผสมกับเจ้าจอนยิ่งสุดติ่งไปเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะยังไม่ลงคลิปเนอะยังไม่ลงคลิปเดี๋ยวพี่ๆรอติดตามคลิปลูกๆของนางนะผมลูกๆของนาง มองฟังลำอย่างเดียวบอกไว้คำเดียว <laughs> บอกไว้แค่นี้แหละว่ามองฟังลำอย่างเดียว <laughs> ผสมเจ้าจอน <laughs> ไม่เดือย เดี๋ยวต้องเอาลูกๆเจ้าแดงใหญ่ไปทับเจ้าจอนไว้หลายๆแม่นะผม เนี่ย เดี๋ยวลูกๆของ แม่เดือยที่ผสมกับเจ้าแดงใหญ่นะไปทับกับเจ้าจอนไว้ เยอะๆหน่อยนะผมเยอะๆหน่อย หลายๆตัวหน่อยเพราะว่าแผลเขาใช้แผลเดียวกันเลย แผลเดียวกันเลยนะผมแผลเดียวกันเลยสองพ่อเนี่ย แม่ไก่ใจลูกเก่ง ต้องหาพ่อไก่ที่สไตล์เดียวกับเขาแล้วก็เก่งนะผมอยากได้พ่อไก่แบบไหนคือเอามาเติมเขานะผมเอาพ่อไก่ไม่เก่งมาเติมมาใส่มันก็ไม่เก่งนะผมต้องเอาพ่อไก่ที่เก่งมาใส่นะครับผม เพราะแม่เขามีหน้าที่จ่ายลูกถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับผมเอาพ่อไก่แบบไหนมาใส่มันก็จะได้แบบนั้นนะ <laughs> เอาพ่อไก่ไม่เก่งมาใส่มันก็จะไม่เก่งเอาพ่อไก่เก่งมาใส่มันจะได้ไก่เก่ง แต่ว่ามันจะไม่เก่งทุกตัวมันก็จะมีตัวเก่งก็ไม่เก่งผสมกันนะครับผม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันจะ ไม่เก่งมันน้อยมันน้อยผมลองแล้วมันน้อย มันจะได้เก่ง มันจะได้เก่งเยอะกว่า เป็นแม่ เดือยกับแม่สิงโตนะผมจะเน้นแม่เดือยแม่สิงโตแม่คีรี แม่คีรีอาจจะช้านิดนึงนะผม แม่คีรีอาจจะช้าแม่สิงโตก็ไว แต่จะให้ไวสุดเนี่ยแม่เนี่ยไวสุด ลูกๆแม่เดือย จะพาไปดูลูกเจ้าเฮง ลูกเจ้าเฮงก็เริ่มออกมาแล้วนะครับผม ลูกเจ้าเฮงลงออกมาสองแม่แล้ว ออกมาฟักออกมาสองแม่แล้วลูกเจ้าเฮง เจ้าเฮงลูกเจ้าเฮงแข้งดีมากเด้อลูกเจ้าเฮงไอ้เจ้าเฮงเนี่ย บอกไว้ก่อนว่าเจ้าเฮงแข้งดีมากนะผมแข้งดีมากเลย แต่เราต้องดูลูกๆเขาจะแข้งได้พ่อหรือเปล่า ตอนนี้ผมเปิดลูกเจ้าเฮงไว้สองใบเทาก่อนนะครับผม เดี๋ยวพอนู่นแหละลูกก็ได้เช็คนู่นแหละ เดี๋ยวจะอัพราคาขึ้น <laughs> โอ้ยจะบินขึ้นทำไมบินขึ้นไปลงแล้วก็เหยียบโลกอ่ะ ออกก่อน แม่ไก่มันตื่น แม่นี้ ตัวเล็กเดี๋ยวจะเอาออกแล้ว ลูกเจ้าดีโอลูกๆก็ได้หลายข้อแล้วสองข้อแล้ว เอาลูกๆเขาไปพัฒนาต่อก่อน เอาแม่เขาออกแล้วเดี๋ยวเอาลูกเจ้า จอนกับแม่เดือย มาเข้าแทน เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม นานๆเจอกัน นานๆเจอกันทีก็ คุยยาวนิดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ